โดนซาบิกิไหมแต่ ไม่โดน
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลย
โอ้ย โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยได้ซาซิมิแล้วโอเค
อ๋อใจดีมันดีว่ะ
เฮ้ย
ผมเป็นคนได้นะ
เนี่ย เองเว้ย
แล้วดีไม่เกี่ยวผมเป็นคนได้อะ
ตักให้ได้เว้ย ดูคนหลบดูคนหลบ
ต้องเอาหางมันชี้ขึ้นข้างบนกันว่าแต่ยังตัก
ครับ ถ้าหัวมันตั้งสิเฮาบ่ได้มัน
แต่มันชี้ขึ้นบนนะ
ก็จะปล่อยแล้วถอยลงไปใช่ไหม
ถ้าตัวลอยๆจังซี่เฮาได้ถ้ามันพุ่งพูดมันก็ลอยเฮายังตักได้
อ๋อ
มันกินปลาเนี่ยว่าปลาเป็น
ดูครับแป๊บเดียวปลายังไม่ทันได้ตายเลย
อ่า มันกัดปลา
ซัดปลาแดงมาเหรอ
เออ
ลากมันไปตั้งปล่อยมันไปไกลๆเลยปล่อยไกลๆเลยเห็นปลาแดง
สรุปแล้วเราได้ของแถมครับได้ทั้งปลาได้ทั้งหมึก
อ๋อที่หนักๆนี่มันจะเป็นอย่างนี้ ที่หนักๆเนี่ย
โอ้ยสวยสวยรู้
เอาไปค้างใช่ไหมบัดนี้
ถังให้ถังได้ปะ ถังเป็นได้ไหม
แล้วทำไมมันไม่ดิ้นมันลากมาหนักหนักตึ้งหนักตึ้งเลย
ว่าที่อะไรวะขาวเพลมาเลย
โอ้ย
เอาเงี้ยถือ
อ๋อ
นะ
ไม่เงี้ยมันจะกัด
หรืออย่างเงี้ยนะ
ครับ
จับอยู่นะ
<laughs>
โอ้ยหมึกเว้
อันหลัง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 หมึกอันหลังหมึกสลับมือโอ้ย
ยตัว สุดยอด
สี่
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปให้ได้นะโอ้โหคนตกไม่ได้ถ่ายเลย
ซ้ำใจ
เอาไปใส่
เอา ไปเอาปลาผมอีกบาทเลยโอ้เนี่ยนะ
มันกินไหม
ว่า
เดี๋ยวถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อน ร่วมด้วยช่วยกันมันจะไปไหนเสีย
ผมมีส่วนนะผมคนหลบ แล้วผมโผล่หน้าไปมันหนีแล้ว
ต้องแอบ
ที่ผมโผล่หน้าไป
เจ้าของเด็ดไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ย ทำป่ากันรู้เรื่อง โอ้ย นี่มันก็ต้องแบบนี้แหละ
รักเรื่องมากหัว
โอ้ใหญ่จัด
หมุนอยู่ในเรื่องไง
ใสมากเลยใส
เออ
ที่หยดน้ำ
ไม่ได้ ถ่ายไปนู่นเลย เอาลงเอาลงเอาลงหันลงหันน้ำมันเย็นอยู่เอาลงถังลงถัง ลงถังเลย
เย็นหายเลยนะ
เก็บแล้ว
ต้องว่างดู มันบัดนี้ผู้ใดจกเนี่ยระวังไม่บัดนี้โจ
โอ้ย
กินไว้เดี๋ยววะ
ปลาด้วยหมึก ดูดิเนี่ยไตเจ๊เกี่ยวนะนี่ ไม่กระตุกเลยเขาบอก
เอ้ยนุ่นสองมานุ่นกี่ตัวนั่นน่ะ
กูจะมองเขาดูดิ
เช็คเหยื่อ
เออ กูจะมองมาหมึกเขานี่แหละ
เออ เอาหันมาหันมาหันมาเช็คเหยื่อ
โอ้โหดูดินี่ขนาดเช็คเหยื่อนะเนี่ย
<laughs> มองแต่มือเขา
ดูแต่หมึกเขาปลาไม่สนเลย
<laughs> เออ
กินตอนไหนก็ไม่รู้
เออ โอ้ย จะปิดปลาไม่กินแล้วเหรอลูก
ยังหรอก โอ้ยปลาบ่ปลดเลยบ่ตายบ่
ปลดให้เราเลยครับ มันติดอันนี้ตัวนี้